สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำผัดหมี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นผัดหมี่ที่แบบว่าผัดแล้วก็เส้นไม่เละไม่ติดกันนะครับมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับวันนี้ผมก็จะใช้เป็นเส้นหมี่ไวๆนะครับเอามาแช่น้ำ การแช่น้ำของผมนะครับก็จะไม่ได้แช่จนนิ่มมากเลยนะครับก็จะแช่ประมาณ สัก 50-60% ประมาณนี้นะครับเราก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นหมี่ที่ นิ่มๆประมาณ 50-60% ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำเส้นหมี่นะครับไปพักไว้ก่อนนะครับให้สะเด็ดน้ำนะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำ น้ำซอสนะครับสำหรับผัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับผมจะใช้ประมาณ3ทัพพีนะครับถ้าตวงเป็นช้อนตวงนะครับก็จะ ได้ประมาณ 10-15 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ก็คือกะๆเอาเลยนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับผมก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะพูนๆเลยนะครับความหวานความเค็มเผ็ดเปรี้ยวนะครับสามารถปรับรสได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นผงปรุงรสรสหมูนะครับ ใส่ลงไปเลยอันนี้ผมก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับอันนี้ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เกลือนะครับประมาณ1หยิบมือนะ ใส่ประมาณนี้นะครับในส่วนของน้ำซอสนะครับเราสามารถชิมได้นะแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับตัวซอสฝาเขียวผมจะใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับในส่วนของน้ำซอสเราก็ สามารถชิมรสชาติได้เลยนะครับว่าเราชอบแบบรสชาติประมาณไหนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ3ช้อนโต๊ะเลยนะ แล้วก็น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคนๆให้เข้ากันได้เลยนะครับให้ตัวน้ำตาลปี๊บของเรานะครับละลายเข้ากันดีนะ คนๆไปเลยนะครับ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะครับในส่วนของพริกป่นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับแต่ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ได้เยอะกว่าผมก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการคนๆนะครับให้เข้ากันให้ตัวน้ำตาลปี๊บของเรานะครับละลายเข้ากันดีนะครับให้หมดเลยนะ คนๆไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวน้ำซอสนะครับสำหรับผัดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะ ตอนแรกนะครับก็เตรียมกระทะได้เลยนะครับ เปิดแก๊สนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันหมูนะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้เลย ในส่วนของตัวกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับ ผมนำไปโขลกรวมกันนะครับ แล้วก็เอามาผัดนะครับ ในขั้นตอนตรงนี้นะ ผมก็จะเร่งไฟแล้วก็ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ ทำการผัดๆไปนะครับ ให้ตัวกระเทียมแล้วก็ตัวรากผักชีที่เราโขลกนะครับ ส่งกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ตัวน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับก็ทำการผัดๆนะครับ ให้ตัวน้ำซอสของเรามีความร้อน แล้วก็มีความหนืดสักเล็กน้อยนะครับ ผัดๆไปได้เลยนะครับ เราจะไม่ให้ตัวน้ำซอสของเราหนืดมากนะครับ เนี่ยให้เดือดประมาณนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัวเส้น ของเราลงไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คือตัวน้ำซอสจะซึมเข้าตัวเส้นหมี่ของเราได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ จะทำให้เส้นไม่เละนะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ แล้วก็เส้นก็จะไม่ขาดด้วยนะครับ เป็นเส้นใครเส้นมันเลยนะ เส้นสวยด้วยนะครับ อันนี้สูตรนี้นะครับ จะใช้ได้ทั้งเส้นหมี่ เส้นเล็กนะครับ ผัดก๋วยเตี๋ยวก็สามารถใช้ได้นะ ผมขอใช้เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวคีบนะครับ จะได้ง่ายนะ ถ้าใครไม่มีตัวคีบก็ใช้เป็นตะหลิวก็ได้นะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนเป็นตัวคีบดีกว่า จะได้ดึงเส้นง่ายๆด้วยนะครับ ผมก็จะใช้ตัวคีบนะครับ ผัดๆคลุกๆไปแบบนี้นะ จนตัวน้ำซอสของเรานะครับ ซึมเข้าเส้นแล้วก็ตัวน้ำซอสของเราแห้งดีนะครับ พอน้ำซอสของเรานะครับ ซึมเข้าเส้นแห้งประมาณนี้นะ ผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ 2 ฟองนะครับ ถ้าใครชอบเยอะกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่ห้ามเกิน3นะ เพราะว่าตัวเส้นหมี่ของเราใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ดูปริมาณของเส้นหมี่ของเราด้วยนะ ในขั้นตอนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งคนนะครับ ให้ตัวไข่ของเราแตกนะ ให้เขาเซตตัวก่อนนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นฟองๆขาวๆแบบนี้นะ เพื่อนๆก็รอก่อนนะครับ นี่จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ตัวที่คีบนะครับ ก็คลุกๆเหมือนเดิมนะ วิธีการทำแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวไข่นะครับ เคลือบเส้นของเราได้ดีนะครับทำได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่นะครับ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นก๋วยเตี๋ยว ทำได้หมดเลยนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ก็ทำการคลุกๆไปนะครับ ในขั้นตอนตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการปิดแก๊สแล้วนะ พอปิดแก๊สเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการคลุกต่อไปนะครับ เพื่อให้น้ำซอสของเรานะครับซึมเข้ากับตัวเส้นของเราได้ดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ผักชีนะครับโรยหน้า นิดนึงนะ ถ้าใครมีต้นหอมก็สามารถใช้ได้นะครับ เอาต้นหอมโรยนะครับ อันนี้ผมมีผักชีเนาะผมก็จะใช้ผักชีนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆรสชาติก็คือ เปรี้ยว หวาน เค็มนะครับ ครบรสเลยนะ เพื่อนๆสามารถชิมตัวน้ำซอสก่อนที่จะเอามาผัดได้เลยนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นผัดแบบโบราณๆเลยนะ เครื่องปรุงก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ กลมกล่อมด้วยนะครับ ใครอยากทำขายก็สามารถทำขายได้เลยนะสูตรนี้ เส้นเห็นไหม ไม่ติดกันไม่เละนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ติดกระทะด้วยนะ นี่ก็จะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะผัดเส้นเล็กนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ